สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคีกับลาวเฉพาะกิจนะคะ ประจำวันที่ 11 สิงหาคมปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาวสามัคคีตัวเด่นก็คือ 3 กับ 6 8 กับ 1 80 81 83 84 86 85 86 นะ 10 11 13 16 18 381 815 361 184 จับคู่ก็ 8118 3663 1661 เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ 2 แนวทางนี้มาเหมือนกันเด้อ 0 กับ 3 8 กับ 1 30 31 35 3 38 ระวังมันจะมีเบิ้ล 33 นะ 13 15 17 18 19 081 831 683 083 จับคู่ก็ 0330 8118 3113 สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อ2แนวทางนะ ต่างกัน 1 0 กับ 6 โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ